โอ้โห ทุกคนครับ ต่างชาติหลายคนเนี่ยเขาแห่กันทำคลิป ชื่นชมคนไทยครับในการใช้บริการรถไฟฟ้า นี่คือประเทศที่มีอารยธรรมจริงๆ เขาชื่นชมไทยแบบนี้ครับ นี่คืออัตลักษณ์ เอกลักษณ์ วัฒนธรรมที่หาเจอได้ในประเทศไทยกับคนไทยเท่านั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามฟังรายละเอียดกับคอมเมนต์กับแอดมินกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now เช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปเนิ่นนาน หากใครยังชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับช่วงนี้นะครับแอดมินเลื่อนไปเจอคลิปต่างๆ ที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฝรั่งนะครับ เขาชื่นชมการใช้บริการรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทั้ง BTS และ MRT ของคนไทย หลายคลิปมากเลย โดยส่วนใหญ่นะครับต่างชาติเขาก็จะชื่นชมกันเยอะ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทุกคนนั้นต่อแถวขึ้นรถไฟอย่างมีระเบียบ แล้วก็จะรอให้คนในรถไฟนั้นออกมาให้หมดก่อน ก่อนที่จะเดินเข้าไป มันกลายเป็นมารยาททางสังคมที่หลาย ๆ ประเทศ ในประเทศต่าง ๆ เนี่ยเขาไม่เคยได้เห็นวัฒนธรรมการปฏิบัติแบบคนไทยของเรานะครับ ซึ่งในเรื่องของการเป็นระเบียบเนี่ยเราต้องนึกถึงประเทศญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ เพราะญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ทั่วโลกนั้นเขาต่างพูดถึงว่าญี่ปุ่นนั้น คนญี่ปุ่นนั้นมีระเบียบเรียบร้อยมากๆ และครั้งนี้คนไทยเราครับได้รับคำชื่นชมจากชาวต่างชาติอย่างล้นหลามเลย จริงๆ ไม่ใช่แค่การขึ้นต่อแถวรถไฟ BTS นะครับหรือ MRT แบบนี้แอดมินเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการรถไฟ รถไฟธรรมดานี่แหละครับที่เดินทางในอีสานใต้ ทั้งรถไฟท้องถิ่น รถไฟขบวนพิเศษ รถไฟด่วนแอดมินก็เคยนั่งมาแล้วนะครับ การต่อคิวซื้อบัตรเนี่ยก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าคนไทยเนี่ยต่อคิวกันเข้าแถวกันซื้อบัตร ซื้อตั๋วโดยสาร ขึ้นรถไฟเนี่ยมีมารยาทเป็นระเบียบมากๆ หรือแม้แต่การขึ้นรถไฟนะครับ เวลาที่รถไฟจอดก็ต่อแถวกันขึ้น สิ่งนี้เนี่ยผมว่าได้รับมาจากตอนเรียนที่โรงเรียนนะครับ หลายคนเลยเด็กๆ คุณครูเนี่ยพยายามสอนเด็กๆนะครับว่าให้เข้าแถวเวลาไปใช้บริการอะไรต่างๆ ให้ขอบคุณให้สวัสดีเวลาให้ของอะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นการปลูกฝังเด็กที่ดีมากนะครับ ในโรงเรียนนะ ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเห็นเด็กๆเหล่านี้แหละครับ คือคนหนึ่งคนที่ดีในสังคม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มุมมองแรกนะครับบอกว่า ใครว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่ 3 ดูความมีอารยธรรมของเขาซะก่อน ต่างชาติรายหนึ่งได้เขียนเอาไว้บนคลิปนะครับ มุมมองต่อมาบอกว่า การได้เห็นเมืองไทยมันผ่อนคลายมากๆ ทุกคนดูสุภาพ ดูมีมารยาทที่ดี ไม่เร่งรีบ ไม่แซงคิว ไม่เบียดเสียดผู้คน หรือพูดเสียงดัง สังคมที่นี่มีอารยธรรมมากๆ ประเทศไทยสมควรได้รับความสง่างามมากกว่าที่ BBC พยายามสร้างดูถูกประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ถ้าคุณไปเมืองไทยจริงๆ เห็นพวกเขาก้มเล่นโทรศัพท์แบบนี้ เหมือนกับไม่ได้สนใจอะไร แต่ถ้ามีคนแซงคิวทุกสายตาจะจับจ้องไปพร้อมกันแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ แซงคิวอาจจะเกิดมวยไทยขึ้นก็ได้นะ มุมมองต่อมาบอกว่า เห็นคนไทยนั้นเข้าคิวทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งวินมอเตอร์ไซค์รถกระป้อ เห็นแล้วปลื้มใจมากๆ คนไทยมีระเบียบจริงๆ มุมมองต่อมาครับ นอกจากญี่ปุ่นที่มีระเบียบ ก็คนไทยนี่แหละที่มีระเบียบไม่แพ้กัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งผู้คนและบ้านเมือง หนึ่งชั่วชีวิตคนเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง มหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ประชาชนพัฒนา ประเทศก็พัฒนา มุมมองต่อมานะครับ รถไฟฟ้าในประเทศไทยสุดยอดมาก ที่นั่นดูสะอาดและผู้คนดูเป็นมิตร และดูเอื้ออารีกันมากๆ แม้ว่าทุกคนจะมีหน้าที่และบทบาทแตกต่างกัน มุมมองต่อมานะครับ จากญี่ปุ่นเองนะครับ คนนี้บอกว่า ผมประทับใจมากๆ ที่ได้เห็นคนไทยเข้าแถวขึ้นรถไฟฟ้าเหมือนกับในญี่ปุ่นเลยครับ ทุกคนนั้นดูมีน้ำใจไม่เบียดกัน ไม่ผลักกัน ถือว่ามันเป็นภาพที่สวยงามมาก ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มุมมองต่อมาบอกว่า ฉันเคยเดินทางไปหลายประเทศทั่วเอเชียนะ แต่เมืองไทยเนี่ยทำให้ฉันประทับใจจริงๆ คนต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่ได้พูดคุยกันเสียงดังในรถไฟ มันทำให้รู้สึกเหมือนกับมีความปลอดภัยมาก มุมมองต่อมาบอกว่า ประเทศไทยพัฒนาในเรื่องของมารยาทสาธารณะได้ดีขึ้นมาก สังเกตว่าคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสงบในพื้นที่ส่วนรวม เหมือนกับที่เราพยายามทำในสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ามันช่างแตกต่างจากในอเมริกาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าคุณได้ไปสัมผัสได้ลองใช้บริการจริงๆ คุณจะรู้สึกถึงกับความเงียบและความสุภาพของผู้คนบน BTS ในกรุงเทพ ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีเสียงโทรศัพท์ มันแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมของคนไทยนั้นน่ายกย่องและน่านำไปเป็นแบบอย่างมากแค่ไหน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ในตอนที่ฉันไปกรุงเทพ ฉันรู้สึกว่าคนไทยนั้นใจเย็น และให้เกียรติกันมากกว่าหลายเมืองในไต้หวันอีก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันสังเกตเห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่เร่งรีบหรือแซงคิวตอนขึ้นรถไฟ ซึ่งแตกต่างจากหลายประเทศในยุโรปที่คนมักจะผลักกันเพื่อแย่งขึ้น มันเป็นภาพที่น่าชื่นชมมากในประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ นั่นนะสิ ใครบอกว่าประเทศไทยเป็นโลกที่ 3 อยากให้มาดูสิ่งนี้ พวกเขาปฏิบัติได้ดีกว่าในยุโรปอีก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเคยคิดว่าคนไทยเสียงดังเหมือนกับในตลาด แต่พอคุณได้ไปที่นั่นจริงๆ คุณจะได้เห็นว่าคนไทยนั้นมีมารยาทมาก โดยเฉพาะในรถไฟฟ้าที่นั่นเงียบสงบ ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในพื้นที่ส่วนรวม คอมเมนต์ต่อมานะครับ จากเกาหลีใต้ครับบอกว่า ฉันเคยขึ้น BTS แล้วรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่ญี่ปุ่นมาก ทุกคนต่อแถวเรียงกันอย่างเรียบร้อย ไม่มีการแซงคิวกันเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ ไทยนั้นเป็นประเทศที่น่าประทับใจในเรื่องของมารยาทสาธารณะจริงๆ และพวกเขามาที่มาเลเซียเนี่ยก็มีการปฏิบัติแบบนั้นเช่นเดียวกัน มุมมองต่อมาครับ ในกรุงเทพแตกต่างจากฮานอยโดยสิ้นเชิง ในเวียดนามของเราใครไปได้เร็วยิ่งดีกว่า หลายครั้งมีการแซงคิวกันว่าเล่น แต่ในประเทศไทยทุกคนดูเข้าใจระบบ และมีความร่วมมือกันดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า รถไฟในประเทศไทยแตกต่างจากอินเดียมากๆ มุมมองต่อมานะครับ บอกว่าประเทศไทยพัฒนาไปไกลกว่าที่เราคิดจริงๆ ถ้าคุณได้ไปสัมผัสที่นั่นจริงๆ ผู้คนที่นั่นเป็นมิตร และไม่เหมือนกับข่าวที่ BBC นำเสนอ นี่ไม่ใช่ประเทศโลกที่ 3 มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หลายคนในยุโรปยังคิดว่าประเทศไทยคือประเทศโลกที่ 3 อยู่ แต่ฉันขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงเลยว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศโลกที่ 3 คนที่นั่นพัฒนา พวกเขามีมารยาทมากกว่าในยุโรปหลายประเทศอีก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ถ้าคุณชอบความสงบ คุณต้องชอบบรรยากาศในรถไฟของประเทศไทยแน่ๆ ที่นั่นไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีเสียงหัวเราะดัง ทุกคนเคารพซึ่งกันและกัน โดยไม่ต้องมีกฎบังคับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศในเอเชีย ฉันยกให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ญี่ปุ่นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือประเทศไทยนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมอยู่ประเทศไทยมา 5 ปี ได้เห็นการพัฒนาอย่างชัดเจน คนไทยรุ่นใหม่ให้เกียรติในพื้นที่สาธารณะมากขึ้น การเข้าแถวและการไม่ส่งเสียงดังนั้นกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว น่าภูมิใจจริงๆ มุมมองต่อมานะครับ จากฟิลิปปินส์บอกว่า คนไทยนั้นมีวินัยมากครับ ผมเห็นกับตา ทุกคนยืนหลบให้กับคนแก่ขึ้นก่อน หรือยังมีบางคนที่ช่วยพยุงคนแก่ด้วย พวกเขาไม่เคยลังเลที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือวัฒนธรรมที่น่าชื่นชมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า วัฒนธรรมของคนไทยเป็นสิ่งที่หลายคนในประเทศต่างๆควรเรียนรู้ ในเรื่องของการเคารพ ความอดทนและความมีระเบียบ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเล็กๆ คลิปไม่ยาว อย่างการเข้าแถวหรือการไม่พูดเสียงดังในรถไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติ นั่นคือวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ นี่สะท้อนถึงการเคารพกันในสังคมมากๆ แม้ว่าจะไม่มีป้ายบอก ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยเตือน แต่ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง และการให้เกียรติคนรอบข้าง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยดูน่ารักในสายตาของคนทั่วโลก บางครั้งความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ไม่ได้มาจากกฎระเบียบ แต่มาจากจิตใจที่มีวินัยของคนในสังคม นี่แหละครับคือเสน่ห์ของคนไทยที่ทำให้ต่างชาตินั้นหลงรัก นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่สรุปรวบรวมมาฝากเอาละครับหากใครชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ